นะครับเราก็พูดเรื่องอากาศร้อน ช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ จะล้าสมัยนะมันไม่ค่อยร้อนแล้วฝนมันตกเห็นไหมไม่เที่ยงเห็นไหมครับ นะ อากาศร้อน ก็ผ่านมาได้เนาะ แต่ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับตอนมันร้อนอะ โอ้โหอะไรทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวมาถึงตอนนี้เย็นแล้ว แล้วได้เรียนรู้อะไรจากการผ่านอากาศร้อนมาบ้าง ได้เรียนรู้อะไรกับตัวเอง อันนี้ครับนักปฏิบัติจะอยู่ใน learning mode อยู่ในโหมดของการเรียนรู้ศึกษาและเรียนรู้ ไม่ใช่อยู่ในโหมดของการพิพากษาตัดสินความเก่งความไม่เก่งของตัวเองความโอเคหรือไม่โอเค เราอยู่ในโหมด learning เราไม่อยู่ในโหมด exam สอบตลอดเวลาไม่ไหวนะครับเราเรียนรู้ของเราไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนเราอ่อนเราก็แก้ไข เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในโหมดของการเรียนรู้ เรามีเวลาทบทวนเอาตัวเองสัมพันธ์กับธรรมชาติกับอากาศกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นว่างๆก็ไปนั่งเย็นๆริมแม่น้ำริมอะไรก็สัมพันธ์กับมันดูซิมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างแม่น้ำให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างดินฟ้าอากาศแดดฝนให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคนโบราณนี่เขาเกิดปัญญาเขาศึกษาจากเขาเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วเขาตั้งคำถามมันบอกอะไรเราเนี่ย นะครับ วันก่อน ได้อ่านเอกสารอันหนึ่งน่าสนใจนะครับ อ่านแล้วแบบอ่านหลายรอบมากนะครับติดอยู่กับมันมากเลยนะครับ ผมจำเดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังนะครับ เขาพูดถึงชีวิตแล้วเขาก็บอกว่า แม่น้ำเนี่ยนะครับ แม่น้ำเนี่ย มันบอกอะไรแม่น้ำมันก็บอกแล้วว่ามันทำหน้าที่ เป็นร่องให้น้ำไหลผ่าน แม่น้ำมันก็เป็นทำนี่มันหมดละ รางวัลของมันคือให้น้ำผ่านไปขณะเดียวกันน้ำมันก็ทำหน้าที่ มีแรงกดดันก็ ขุดร่องให้ลึกขึ้นถ้ามันไหลผ่านกว้างขึ้นเพื่อให้แม่น้ำได้ฟังก์ชันได้ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงผืนดินให้ชุ่มชื้น มันก็จริงของมันเนาะ มันก็ทำแค่นั้นนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมาย นะครับ ลมหายใจเข้ามา เราหายใจเข้านี่ไม่ใช่เพื่อจะให้มีความสุขให้ได้รับความยินดีชื่นชมว่าหายใจเก่งอะไรเนาะ เราหายใจเข้ามาก็เพื่ออากาศเข้าไป ง่ายๆแค่นั้นเองเมื่อเราเข้าใจแก่นแท้ใช่ไหมครับเมื่อเราเข้าใจแก่นแท้ เราเพียรพยายามที่จะทำนู่นทำนี่ไต่เต้า ไม่ได้เพื่อให้ได้รับความชื่นชมประสบความสำเร็จเราเพื่อจะให้เห็นอะไรที่กว้างขึ้น เมื่อเราสูงขึ้นแล้วเราเข้าใจชีวิตเรามากขึ้นเราไม่ต้องการ power หรืออำนาจเราไม่ต้องการขึ้นไปสูงเหนือคนอื่นไปไต่ยอดเขานู่นนี่นั่นแต่เราเพื่อต้องการแค่อ๋อเราได้เห็นอีกสิ่งที่เราไม่เคยเห็น แค่นั้นเอง การขึ้นที่สูงก็เพื่อให้เห็นสิ่งที่เราไม่เห็น ทีนี้ นี่คือเป็นแก่นของชีวิต แต่เราเนี่ย เติมแก่นเทียมๆเข้าไปเยอะมากเลยไงอันนี้แปลว่าอย่างนั้นเมื่อกี้เพิ่งคุยกับน้องเขาเนาะได้ A แปลว่าอย่างนั้นได้ A แปลว่าเก่งแปลว่าสำเร็จแปลว่าโน่นนี่นั่น ได้ C D E F ได้แปลว่าโน่นโอ้แปลกันตุตะเป็นตุเป็นตะแล้วยึดมั่นถือมั่นมากได้ A แล้ว ไม่ได้ A แปลว่า fail ก็มี เห็นไหมครับไม่ได้เข้าใจคุณค่าฟังก์ชันของมันมันบอกอะไรเรา ผลการเรียนหรือการประเมินมันบอกว่า ทักษะความสามารถความรู้ความสามารถที่ประเมินด้วยข้อสอบเรายังไปไม่ถึง เรายังอยู่ในต่ำกว่าเฉลี่ยเราอยู่หาง curve มันบอกแค่นั้นเอง มันบอกสิ่งที่เราตอบไปแต่มันไม่ได้บอกความเป็นเรามันฟังก์ชันแค่นั้นแต่เราให้ฟังก์ชันมันเกินนะเราใส่หน้าที่ใส่คุณค่าความหมายเกินแต่ความเป็นจริง ใช่ไหมครับมันก็เลยวุ่นวาย ถ้าเราเริ่มเข้าใจถึงแก่นที่แท้จริงของชีวิตแม่น้ำก็ทำหน้าที่ไปกระแสน้ำก็ผ่านไป ใช่ไหมครับ แค่นั้นเองฮะ เรียนรู้กับธรรมชาติ ความ ไม่มีมันไม่มีกระบวนการคิด มันไม่มี mechanism กลไกใดๆก็ตามที่จะห้ามไม่ให้เราผิดหวังเสียใจเจ็บปวด ไม่มีทาง ไม่มีอะไรจะมาป้องกันอันนั้นได้ไม่มีวิธีคิดไม่มีการปฏิเสธความจริงไม่มีตรรกะคิดบวกอะไรสารพัดแหละ ไม่มีที่จะสามารถปิดกั้น ความเจ็บปวดความคับข้องความผิดหวัง ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเจ็บปวดคับข้องผิดหวังมันคือชีวิตจบไหม จะได้ไม่ต้องโอ้ทำไม ถ้ายามถามทำไมก็แสดงว่าไม่มีชีวิตแล้ว สิ้นชีพแล้วไม่เข้าใจความหมายของว่าคำว่าชีวิตเพราะฉะนั้น มันไม่มี สิ่งนี้จะต้องผ่านเข้ามาผ่านเข้าไปมากน้อยต่างคนต่างคนก็ต่างมีมากไม่มากก็น้อย มันเป็นเรื่องของชีวิตเมื่อเราเข้าถึงแก่นแบบนี้ด้วยการ มีสติอยู่กับปัจจุบันและโอเพนจิตใจเรากว้างขวางเปิดรับ อันนั้นแหละครับ เราจะอยู่ได้ แม้จะมีความเจ็บปวดทางกายมีความผิดหวัง ก็อยู่ได้ ไง ไม่ใช่บรรลุธรรมแล้วจะไม่เจ็บไม่ปวดนะ <laughs> เส้นประสาทยังมีอยู่ก็เป็นแค่ความเจ็บความปวดที่เกิดขึ้น แต่มันไม่เข้ามารบกวนจิตใจของเรา เห็นไหมครับ